สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับ เราก็จะไปถ่ายรูปให้สำนักสงฆ์ทุ่งกลิ่นธรรมที่ เดิมบางเขตติดต่อเดิมบาง ชัยนาท ใช่ไหมใช่ แถวบ้านหนองแขมนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวแวบ เดี๋ยวเราก็จะออกเนี่ยออกเดินทางแล้วครับ เราก็จะขับรถไปนะครับ ก็ ตอนเช้ามันกินข้าวก็เติมพลังนะครับ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ครับ แต่คือว่าเรากินทุกวัน ไม่ทุกวันแทบทุกวันเดี๋ยวจะโกหกเดี๋ยวติดศีลห้าเราอุตส่าห์เป็นคน อยู่ในธรรมะนะครับอ่ะนี่ก็คือถนน ที่เรากำลังขับไปนะครับ นี่ก็เขาใหญ่ ตอนนี้เขาเรียกอะไรเดิมบาง เอ๊ะ นางบวช เอ๊ะ เออ อันนี้เดิมบาง ครับ จี พี เอส ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเลี้ยวข้างหน้าแล้วครับ ไม่ได้เลยบึงฉวาก อันนี้ผมน่าจะจำทางผิดนะครับ พระสวยสวยพระใหญ่ โอเคเราขับรถต่อนะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราโดน จี พี เอส หลอกนะครับ จริงๆมันมีทางเลี้ยวอีกทางหนึ่ง จี พี เอส ให้เราไปยูเทิร์นสักอีกเกือบสองกิโลเลย ไม่เป็นไรครับ มันจะมีทางยูเทิร์นเมื่อกี้นะครับ เลยมาแล้วมันก็จะเป็นยูเทิร์นเสร็จปุ๊บก็ให้ เข้าไปที่วัดเนี่ยแล้วก็จะมีทางเลาะคันคลองเนี้ยฝั่งนู้นแล้วก็จะเข้าไปนี่ได้ครับตอนนี้เราก็ต้องมายูเทิร์นตรงนี้เลย โอ้ไกลนี่ว่ายูเทิร์นเอาเรื่อง
อีกหกร้อยเมตร กลับรถ
นะเห็นไหม <laughs> เลยมาประมาณสองกิโลครับ กิโลกว่า
ทางต่อไปบนถนนหมายเลข สามสี่ศูนย์ อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
นะให้เรายูเทิร์นกิโลครึ่ง ไอยูเทิร์นเมื่อกี้ ยูเทิร์นเมื่อกี้มันตรงกับทางเข้าวัดเลยแล้วก็ พอเราเข้ามาข้างวัดปุ๊บมันก็จะมีถนนคันคลองหน้าวัดเราก็เลาะ ถนนคันคลองหน้าวัดมาแล้วก็เข้าได้ ก็ เที่ยวหน้าก็คงจะไม่ลงครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาสำนักสงฆ์ของ หลวงพี่เรวัตก็ จี พี เอส ดีกว่าง่ายกว่าขับสบายกว่าครับเพราะตรงนั้นก็อาจจะซิกแซกนิดนึง ไปไปต่อครับ นี่เลย เมื่อกี้เรายูเทิร์นตรงนู้นครับเราก็ตัดข้ามเลนนี้มานะครับแล้วก็จะมาเลาะคันคลองนี่มาปึ๊บ อ้าวเฮ้ย เมื่อกี้มันบอกให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาอ้าวจริงๆมันต้องเป็นอีกซ้ายหนึ่งต้องเป็นซ้ายหน้านู่น จริงๆไอ้ตัวนี้เมื่อกี้มันน่าจะบอกตรงแหละ
เลี้ยวซ้าย
แต่ว่า ไอ้ไอ้พูดพูดตรงแต่ว่าไอ้ ลูกศรเนี่ยมัน เอาเป็นว่าเราก็ ฟังเสียงเอาซะมากกว่าดูนะครับเพราะว่า ถ้าดู
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้า ถ้าเรามัวแต่ดูจอเราก็คงจะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ใช้ GoPro นะผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะเพราะว่าโทรศัพท์มันก็จะอยู่นี่ แดดกำลังสวยครับตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีมึงใช้กูไปไหนอีกแก
ขับต่อไปอีก หนึ่ง กิโลเมตร
เออรู้แล้ว ถนนข้างทางครับ ครับเราก็เลยวัดหนองแขมมาหน่อยปุ๊บ ก็จะมีซอย ตรงข้ามสะพานนะครับสำนัก
อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวขวา
ถึงแล้วนะครับสำนักสงฆ์
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
หาที่จอดก่อนคนก็ พอมีอยู่นะ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักสงฆ์เรียบร้อยแล้วเข้ามาเมื่อกี้ไปช่วยเขาเข็นรถทีหนึ่ง
สามร้อยบาท สาม
อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับวันนี้ก็มี เช้าน่าจะมีเทโวหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็
คุณโยมสามารถบูชา
มีตักบาตรแล้วก็
ได้ และชุดเล็ก
เสือสักสายๆก็จะมีกฐินเดี๋ยวก็ตักบาตรแล้วก็ถวาย
ก็ หนึ่งร้อยบาท และตลอดถึง
อาหาร
ชุดเครื่องไทยธรรม
เพลพระ โอเคครับ
เครื่องสังฆทาน
เราก็ มาดูบรรยากาศโดยรอบของ
ที่คุณโยมมีความประสงค์อยาก
สำนักสงฆ์นะครับ ตอนนี้ก็ยังขาด
มาตามที่
อีกเยอะนะครับ ใครที่จะมาปฏิบัติธรรม
สอง ของคณะศรัทธาที่
ก็ติดต่อตรงมาที่สำนักสงฆ์ได้เลยครับหาใน
ทอด
YouTube เอ้ยไม่ใช่ใน Google ได้
ในวันนี้ก็ขอเชิญมาร่วม
ข้างหน้าก็จะเป็นศาลานะฮะ
แจก
ข้างหน้าก็จะเป็นศาลาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
โยมได้ ไทยธรรมก็ชุดละสามร้อยบาท
ใครมีจิตศรัทธาอยากมาสร้างหรือใครอยากจะมา
นะชุดผ้าไตรก็ชุดละสามร้อยบาทชุดใหญ่
ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับ ก็ยังมีโครงสร้างยังเยอะอันนี้ก็จะเป็นโรงทาน
ชุดเล็กก็ หนึ่งร้อยบาท และตลอด
ของแต่ละที่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาตั้งปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกทีว่าใครมาเลี้ยงทานอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบตอนเช้าก่อน
วันนี้ไม่ไม่ค่อยสงฆ์
นี่ครับหลวงพี่เรวัตเขาก็มารับ
บางครั้งพระสงฆ์อาจจะน้อยหรือบาง
ญาติโยมที่ มา
ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ทั้งวันนี้
ญาติโยมก็มา
เลขเลขอุ่นไม่ได้
อ่าตอนนี้ก็จะเป็นตักบาตรนะครับ
รับฉลองศรัทธา
เหมือนตักบาตรเทโวนะครับ
บิณฑบาต
เคาะระฆังแล้ว
ให้กับโยม
หลวงพ่อเขาก็
คุณแม่
จะ
โยมพี่โยมน้อง
ไปรวมตัวกันแล้วครับใส่บาตรเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูป
มา เดินทางมาจากใกล้ เพื่อที่จะได้ได้ในวันนี้ก็ต่อจากนี้ไปนั้นก็จะได้มอบไมค์นี้กับ โฆษกหรือว่า ผู้ชี้ทางหรือผู้บอกทางให้กับ
ครับ พร้อมกราบ
คุณโยมกราบพระพร้อมกันเลยจะใครทำงานก็ทำงานไปเนาะไม่เป็นไรลูก
อ่ากราบ กราบ อ่าว่านะโมตัสสะพร้อมกันดังๆต้องนับด้วยไหมหนึ่งสองสาม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลุกเลย
นะโมตัสสะภะคะวะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังพันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจ ศีรานิยาจามะ ทุติยัมปี
โต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
วิธินาชิตวามุนินโท พระจอมมุนีได้ชนะอาลวกยักษ์ผู้มีจิตกระนำปราศจากความอดทนมีฤทธิ์ที่เลิศยิ่งกว่าพญามารเข้ามา ต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่งด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระ
ตาธัมโม
นี่ก็ครับการอธิษฐานอธิษฐานก่อนที่จะออก
สุ ปฏิปันโนยะสะ
ตักบาตรนะครับ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เดี๋ยวผมจะไปรอข้างล่างครับถ่ายรูปตอน
ธัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
หลวงพี่ หลวงพ่อทั้งหลายจะ ตักบาตรครับ ตากล้องอย่างเราไม่มีอดครับ วัดไหนมีโรงทาน เดินเข้าไปเขาก็จะให้เลย ครับก็บิณฑบาตเสร็จแล้วครับก็จะฉันภัตตาหารเช้านะครับ ฉันในบาตรนะครับก็ประเคนเจ้าภาพประเคนอาหารเรียบร้อยแล้วนี่ก็ศรัทธาญาติโยม
ทำให้มันดีๆเงี้ย เอาให้ได้บุโยมได้บุญเยอะๆมาให้เป็นผู้ให้ไม่ต้องเป็นผู้โลภ อาหารในครัวเหลืออะไรแจกให้หมดทำทานให้หมดเลย ไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องเก็บไว้แจกให้หมดเลยใส่ถุงแจกให้หมดเลย พระอาจารย์เรวัตฉันมื้อเดียวมื้อเย็นไม่ฉัน อิ่มแล้ว
ก็เดี๋ยวก็จะทอดกฐินกันแล้วนะครับก็ทยอยขึ้นมา
ไม่ใช่
บนศาลาฮะ
พระพระ พระพุทธรูปเราก็ได้ถวายพระป่าเราก็ได้ถวายเนี่ยวันนี้ครบ ใครจะร่วมทำบุญพระพุทธรูปกับเจ้าภาพก็เนี่ยเอาเงินมาร้อยคนละร้อยสองร้อย ฝากเจ้าภาพได้เนี่ยเจ้าภาพอยู่กองนี้ ร่วมทำบุญ เนี่ยนั่งนั่งอยู่เนี่ย นั่งนั่งอยู่นี่นั่งมีเงินในบัญชีไม่ต่ำกว่าร้อยแล้วเนี่ย ร้อยบาท <laughs> แล้วนั้น ดีนะวันนี้ได้ยังเจอเจอเจ้าว่าดีเมื่อวานไม่เจอเมื่อวาน หล่นนั่งร้านนั่งร้านทับเกือบมรณะแล้วแต่ไม่ตายนะมรณะ ปีนี้ก็จะร้อนหน่อยนะโยมนะ เดี๋ยวปีหน้าก็ก็ร้อนกว่านี้ <laughs> ใครจะอ่าใครจะเป็นเจ้าภาพหลังคาศาลาเนี่ย เสนอราคามาแล้วล้านแปด นั่งนั่งไว้ก็ได้ มาร์ทมาช่วย มาร์ท มาร์ทบอยมาช่วยยกพระไตรเร็ว อ่ายกไปเลยจิตอาสาเรา อุ้ยนี่เศรษฐีชลบุรี มาเศรษฐีชลบุรี เอาไปเอาพระไตรมาไปดูชื่อพระไตรมาทนเอาพระไตรมาไปเอาพระไตรมา
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับผ้ากฐินแล้ว จงขอการใช้ผ้ากฐินผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สา ธุอ่ะตลปัดมา
อานิสงส์พร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งเป็นของท่าน บริษัทจำกัด ที ดี ที ที ดีไซน์ สองพันสิบสี่ บริษัท เก้าห้าสี่ห้า บริษัทจำกัดยอดมนุษย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด บริษัทจำกัด ออดีดีไซน์ บริษัทจำกัดแรมบิดแรมบิดคาว บริษัทจำกัด ฮับมีเดียแมททีเรียส บริษัทจำกัดไว้ลาย เฮาแล้วก็เฮาเป็นดาวเป็นเดือน บริษัทจำกัดแสงชัยเจริญไลติก ร้าน ไอสไตล์สกรีน พร้อมด้วยครอบ พร้อมด้วย ผู้ที่มีจิตศรัทธาที่มาจากทิศทั้งสี่ มีจิตประกอบด้วยกุศลศรัทธา จึงพร้อมเพรียงกันน้อมนำผ้ากฐินทานนี้ มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ณอาวาสนี้ ผ้ากฐินทานนี้มีความบริสุทธิ์ประดุจดังพระอาทิตย์อันเลื่อนลอยมาแต่นภาอากาศได้มาตกลงสู่ท่ามกลางสงฆ์แต่จะได้เฉพาะเจาะจงว่าจะให้เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้โดยมีคำพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าพระสงฆ์พระเถรานุเถนุเถระทั้งปวง จงพร้อมใจกันยินยอมยกให้แด่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเพื่อจะได้กระทำกฐินทานกรรมได้ ก็ในโอกาสนี้พระสงฆ์ทั้งปวงที่ประชุมอยู่ณศาลาโรงธรรมแห่งนี้จงพิจารณาดูว่าเห็นสมควรแด่พระภิกษุรูปใดก็จงพร้อมใจกันยอมยกให้แด่พระภิกษุรูปนั้น
ในการทำการกฐินนี้เทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระอาจารย์เรวัต ธรรมทีโป ประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรม กิ่งทุ่งพุทธธรรมแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจเพื่อกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นว่าสมควรด้วยแล้วไซร้ขอจงให้สัทธสัญญาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันด้วยเทอญ สาธุ
เอาเจ้าภาพมาเอาลุกขึ้นมาเลยลุก โอเคเลย อันนี้ ภาพหวยก็ดู มาเร็ว คนที่หนึ่ง ไล่ตามนั้นเลย ไล่เลยนั่งเลย ไม่เป็นไรไล่เลยไล่เรียงไปเลยจัดเรียงเลยนั่งนั่งไว้นั่งอันนี้องค์นึง อันนี้องค์นึง อ่าตรงนี้องค์นึง อ่า โน่นเลยไล่ท้ายเลยของอาจารย์ได้แล้วโน่นเลย เอาไปเลยข้างหลังเลยหมดยังสีกลับทั้งหมดเลย ไปหมายพนมมือไว้ แล้วก็สาธุพร้อมกันหนึ่งสองสามสา
สาธ
ธุอ่ะวาง
ุ
สาธุ อ่ะถอยไปที่ชอบที่ชอบ อ่าที่เหลือ ถ้าใครมีผ้าลุก ลุกเลยใครมีผ้าลุก อ่าลุกมาเลยพุทธพับพุทธพับไม่ต้องโอยลุกมา ลุกก็โอยนั่งก็โอย ลุกมาเลยทีนี้โอย เอารูปรูปไหนก็ได้ถวายเลยสาธุ รูปไหนก็ได้ วางเลยยอมวางเลยสาธุวางให้ วางเลย วางให้หมดเลยมามา บุญตรงนี้แหละกฐินคือตรงนี้แหละผ้านี่แหละอย่างอื่นไม่เกี่ยว เอาผ้าก่อน เนี่ย แต่รวยบุญก็ตรงนี้แหละ แต่กฐินเรื่องของผ้าเอาผ้ามาผ้ามา สาธุนี่วางเลยโยมแม่วางตรงนี้ตรงนี้นี่มีของขวางสาธุ อ่าไม่ต้องคุกเข่าไปอ่าคุกคานก็ได้ไป คุกเข่าคุกคาน อ่า อืม
วนรอบ
เออวนรอบเลย วนรอบเลยช่วยกันจับเลยถวายร่วมกันทั้งหมดเลย ไม่ใช่เฉพาะแค่เจ้าภาพเออ ใครใครโอยโอยเนี่ยถวายพุทธรูปเนี่ยเลย ใครโอยโอยอ่ะหยิบเลย อ่ะหยิบไปเลยหยิบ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 หมุนไปเลยแล้วก็แล้วก็ม้วนม้วนมาตรงนี้
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตาม
อิมัง มะยังพันเต พระพุทธรูปัง สังคัสสะ โอโนชยามะ อายะติง สาสนัสสะ อติโลจะ นายะจะ ทาวรายะจะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง พระพุทธรูปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
เออ อืม ที่ให้สวดมนต์ไม่สวดหรอกที่ให้ตุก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  อ้าวพอยัง อ้าวเตรียมถวายพระป่าสังฆทานทั้งหมด อ้าวทนถือไม้ อ่าถือสังฆทานไว้ของใครมีสังฆทานถือไว้ วันนโมตัสสะอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สั่งสมกันเอาไว้
ครับตอนนี้ตอนนี้ญาติโยมก็เอาผ้าป่ามามานับ
ปีละครั้งปีละครั้งปีละครั้ง
ของใครของมันนะครับ นับเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปรวม
นั่นแหละคุณโยม วันนี้เราสร้างเหตุกุศลบุญไว้ดีแล้วบุญกุศลนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเป็นเกราะป้องกันเราเอาไว้เปรียบเสมือนเรามีเขื่อนดี ถ้าครอบครัวของเรามีผู้นำดีอย่างเช่นคุณโยม ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานเอาไว้ได้แล้วไซก็ขอพรและความปรารถนานั้นของคุณโยมจงสำเร็จจงสำเร็จดังมโนหมายปณิธานทุกท่านทุกผู้ทุกประการเทินขอเจริญพร
อโยมรับพร
ทานดีๆ
ยะถาวาริวหาปุราปะเรปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้นอิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปเมวะสมิชฌันตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนะระโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติระโสยถาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี